ไหนรถแมคโครเป็นยังไงบ้าง
รถแมคโครแล้วก็แล้วก็แมคโครทำแบบนี้
อ่ะยืดยืดยืดที่ตักให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ อ่าไหนเก็บยังไงเก็บรถแมคโครเก็บยังไง
ตัก เก็บแบบนี้
อ่า เอามือออกสิครับ ไหนหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่จะเป็นกระจก
กระจก อ่า
มันจะมัน มันจะหลุดแล้ว
จะหลุดแล้วเหรอครับ
ใช่
เอาไขควงมาขันสิครับ
ไขควง
หมุนให้แน่นเลย
เอ้า
แน่นไหม
แน่น
แน่นแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้ยังไม่แน่น